จากนั้นตั้งใจ กอดคอ สิบครั้ง สิบครั้ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สิบครั้งเนี่ยสิบยก อยากได้สิบยกเอาจัดไปสิบยกสิบยกเริ่ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง หยุด ไม่พร้อมกันนะไม่พร้อมกันเอามือลง หาพื้นที่เฉพาะตัว หาพื้นที่เฉพาะตัว หลังหน้าเตรียม เตรียม สิบยก สิบยก เริ่ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม
ไปป่ะ มาเดินไปดูด้วยกันเลย
มีคนไม่ตั้งใจ ต้องทวน หมดจัดแถว หนึ่ง สอง สาม อู้ก็อู้ไปจะทำก็ทำไป นิ่ง เอามือหน้าเตรียม เตรียม เออตรงนี้ เองอะ ยืนหน้าแถวเพื่อน หันหน้ามานี่ ไปยืนตรงโน้นหน้าเพื่อน หันหน้ามานี่ ยืนตรงนี้ ตรงยัง ทำไมเวลาเขาทำอะไรไม่ชอบเสียงเบา ทำไมเวลาเขาทำอะไรไม่ชอบเสียงเบา มันดังได้แค่นี้เหรอ ฮะ ญาติมาไหม
ไม่มาครับ
อ๋อ ปกติก็เห็นมาประจำไหมไม่มาวะ
ไม่มามา
ญาติไม่มาเลยเสียงเบาใช่ไหม
ไม่ครับ
ใช่ไหม
ไม่ครับ
เมียทิ้งเปล่า
เปล่าครับ
เออจากนั้นตั้งใจด้วย เดี๋ยวก็จะได้กลับบ้านแล้ว เบื่อเตรียม
เดี๋ยว
ห้าครั้ง
ห้าครั้ง
เริ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
สองครั้งห้าสองเก้า
สอง
สมมติญาติมาจะบอกญาติว่าไง สมมุติถ้าญาติมาจะบอกญาติว่าไง ทำไมถึงไม่มาเยี่ยมครับ ญาติมา วันนี้วันอะไร
วันอาทิตย์ครับ
โอเคขอบคุณวันที่อะไร
วันที่สิบเก้าครับ
ตรงกับวันอะไร ได้ข่าวยังเกิดวันนี้ใช่ไหม อ้าว หน้าได้ไงต่อดันพื้นสองครั้ง
สองครั้ง
เริ่ม
หนึ่ง สอง
ลุก ตรงกับวันเกิดใช่ไหม
ครับ
เอาสมมุติว่ามีคนซื้อเค้กมาให้ จะทำยังไง
ขอบคุณครับ
หลังหัน Happy birthday
ขอบคุณครับพ่อแม่